ต้มยำปลาทูวันนี้ มะขามเปียกลงไปหน่อย ต้มยำใส่มะขามเปียกนำไปหน่อยนี่มันจะรสชาติกลมกล่อม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดล้างน้ำก่อน ใส่ไปในหม้อเลย เกลือ ปลาชู นี่ปลาทูทำเสร็จแล้วแช่ฟรีซไว้แข็งโป๊กเลย อ่ะ ในขณะที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ที่โทรศัพท์วิ่งตามไปตามมาไม่มีใครถ่ายให้นะ มีตัวช่วย เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆดูตัวช่วยของผม ผมทำงานคนเดียว แต่มีตัวช่วยที่ว่าค่อนข้างที่จะพร้อมทุกอย่าง เราก็จะได้คลิปดีๆออกมา คือถ้าเป็นคนถ่าย เขาก็ไม่ว่าง บางทีเราก็เอาตัวช่วยมาช่วย แล้วก็มีตัวช่วย ทั้งกันสั่น ทั้งตัวหมุนตาม มีทุกอย่าง การที่เราจะเป็นได้คลิปออกมาดีๆ เราก็ต้องลงทุนนิดนึง ผักงามมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเอารากผักชีใส่ไปหน่อย เสียดายรากมัน รากผักชีใส่ลงไปนิดนึง นี่ปลาทูเราที่เป็นแข็งเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนี่เลย เป็นปลาทูสด แช่เย็นไว้ อ่ะ ใส่ลงไป อ่ะ หั่นเครื่องพวกนี้ไว้รอเลยตอนนี้ ชีฝรั่งนี่รากมันแบบนี้เอาไปปลูกได้อีกขึ้น บุบพริกไว้รอเลยตอนนี้ อ่ะ นี่เป็นพริกหอม สักกำมือ อ่ะ นี่ไปปรุงเลยตอนนี้ นี่พริกนกพริกสวนเราใส่ลงไป อย่างนี้เลย จะได้ น้ำปลานี่จะเพิ่มความหอมให้พวกแกงพวกต้ม ใส่ ก็พร้อมเสิร์ฟต้มยำปลาทูฉ่ำๆ ไปลุยเลยตอนนี้